สวัสดีค่ะ ครูปุณนะคะ ปุณภาช้างพายค่ะ ครูสอนที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอกค่ะ ครูจะสอนทั้งหมด สามวิชาค่ะ ก็จะเป็นหลักสูตรเรียนจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เป็นหลักสูตร สองร้อย ชั่วโมง มีวิชาเสื้อสตรี จะสอนในรอบเช้ารอบค่ำแล้วก็วิชากระโปรงสตรีจะสอนในรอบบ่าย แล้วก็วิชาเสื้อผ้าสตรีสามอันนี้อาจจะเจอกันปีละหนึ่งครั้งนะคะ อาจจะไว้เทอมที่หนึ่งหรือเทอมที่สามนะคะ จะไว้สอนรอบค่ำค่ะ มันจะเสื้อผ้าเนี่ยจะมีทั้งหมดหลายหลักสูตรนะคะ ถ้าโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอก จะมีเสื้อผ้าทั้งหมดเนี่ยแปดวิชานะคะ มีครูทั้งหมดสี่ท่าน เราก็จะแบ่งกันสอนนะคะ เหมาะสำหรับ ไม่ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้ที่จริงเรียนได้ทุกห้องเลยนะคะ ถ้า ถนัด ไม่ถนัดนะคะ อยากดุมๆอยากจะเรียนตัดเย็บนะคะ จะเรียนห้องไหนก่อนก็ได้ หรือจะเลือกเรียนในวิชาเสื้อสตรีก็ได้นะคะ เป็นรอบเช้าหรือรอบค่ำก็ได้นะคะ หลักสูตรที่ง่ายที่สุดของวิชาเสื้อผ้าเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น กระโปรงสตรีค่ะ เริ่มจากตัวเลขไม่เยอะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะตัดชุดเป็นเนี่ยก็จะต้องมีเวลานิดนึงอาจจะต้องเรียนทั้งวันนะคะถ้าไหนๆก็ออกจากบ้านแล้วเนี่ยก็แนะนำให้เรียนทั้งวันนะคะ เช้าบ่าย นะคะ ก็จะได้ตัดเป็นชุด ค่ะค่ะ ก็เจอกันที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอกค่ะ ที่ตั้งนะคะ ถนนเชื่อมสัมพันธ์ค่ะ ประมาณซอยที่สิบนะคะ ก็สวัสดีค่ะ